ถ้าถามว่าเอ๊ะถ้าลูกค้าอยากจะได้การตกแต่งภายในแบบไหน ลูกค้ากลุ่มนี้ก็คือแบบไม่รู้เลยค่ะ เราก็จะแบบไหนช่วยเล่าความฝันให้เราหน่อยว่าอยากมีรูปแบบบ้านแบบไหน
ค่ะ เรามาแบ่งขั้นตอนกันเป็นขั้นๆดีกว่าค่ะพี่ไปว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเริ่มยังไงดี
ก็จริงๆ การเริ่มต้นก็คือมาจากการออกแบบเนี่ยแหละครับ แล้วก็หาความต้องการของลูกค้านะครับ ว่าอยากจะได้บ้านแบบไหนสไตล์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ขั้นแรกเนี่ยทางลูกค้าก็จะต้องมีreference นะครับ มี reference มีอะไรต่างๆมา เพื่อที่จะบอกถึง mood ต่างๆ ที่เขาต้องการเราก็จะออกแบบให้นะฮะตามคอนเซปต์
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีลูกค้าอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะจากประสบการณ์ที่เคยแบบพบมาก็คือเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
อยากตกแต่งภายในแต่
อืม
ท่านลูกค้าเหล่านี้ก็จะไม่ทราบเลยว่า จะออกแบบยังไงดีเริ่มจากตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อค่ะ
ผมก็จะรบกวนท่านลูกค้าเนี่ยนะฮะช่วยรบกวนเล่าความฝันรูปแบบที่อยากจะได้บ้านในละครที่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยมาเราก็จะเขียนงานเหล่านั้นให้ แต่ลักษณะเนี้ยงานของเรามันจะค่อนข้างยากกว้างนิดหนึ่งก็คือพอเราเขียนฝันมาให้เขาแล้วเนี่ยว่าตรงไหนตรงไหนปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะคุยฝันปรับฝันเอ้ยแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้ จนจบกันที่แบบนะครับกลุ่มลูกค้า อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มนี้นะครับเราก็จะแนะนำแอป Pinterest ให้นะครับซึ่งแอป Pinterest เนี่ยก็จะมีรูปแบบต่างๆของการตกแต่งภายในต่างๆนะครับยกตัวอย่างเลยว่าถ้าท่านลูกค้าเนี่ย อยากได้การตกแต่งภายในสไตล์ Modern Classic นะครับ ในห้อง Living Room อย่างนี้ครับก็พิมพ์ไปเลยครับ Modern Classic Living Room นะฮะมันก็จะมีรูปแบบต่างๆเนี่ยมาให้เลือกมากมาย ลูกค้าก็เลือกแบบที่ชอบครับ มาให้ผมนะฮะเป็นเหมือน reference ผมก็จะนำแบบเหล่านั้นเนี่ยนะครับ มาเขียนแบบให้ว่าให้ลงตรงไหนเหมาะยังไงให้เหมาะสมกับสัดส่วนของบ้าน นะฮะทีนี้เราก็มาเรื่อง ดำเนินการขั้นต่อไปครับ